สวัสดีครับ พบกับผม Bluedomex ครับ วันนี้พบกับเกม eFootball เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทีมดูนะครับว่าผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่า หรือว่ามีนักเตะคนไหนเข้ามือผมหรือเปล่า แต่ผมมีอเมรอนลูกรักอยู่แล้ว Miguel almeron ปีกขวานิวคาสเซิล มาลองทีมกันครับว่า จะดีหรือเปล่าครับ มาดูกันครับว่าจะเจอใครครับ ผมยังไม่ได้เล่นดิวิชั่นนะทุกคน อันนี้ผมมาลองลงไม่ใช่ rank สิ แบบจับคู่เจอคนเฉยๆ โอ้โห นักเตะผมไม่ค่อยฟิตเลย เอาลาบิโอลงมาแทนแล้วกัน ดูครับทีมผมก็ประมาณนี้ครับ ไปดูทีมเขาครับ อ๋อ ดูเสื้อก่อน ก็ ไปดูทีมเขาครับ โอ้โห ทีมเขาโหดนะทุกคน สวยอ่ะ ตารางทีมเขาสวยอ่ะ ไปลุยครับ ไปลุย
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาครับ เริ่มเกมเขาได้เคลียร์ก่อนนะทุกคน มาดูกันครับว่าลูกรักอามิรอนผมเนี่ยจะเล่นออกหรือเปล่าครับ ลูดิเกอร์ครับของเขาได้บอลมา โอ้โห ผมว่าตึงแน่นอนเลยทุกคน ทุกคนคิดว่าตึงป่ะ ผมว่าตึงแน่นอนอะ ทีมเขาก็ไม่ได้ดูแบบดูแย่นะครับ โอ้โห ลูกนี้ฟาวครับ ทีมเขาก็ไม่ได้แย่เลยนะทุกคน ทีมเขานักเตะดีๆเยอะนะ ที่ผมดูมาเมื่อกี้ โคตรโหด แต่จะมาดูกันครับ ผมจะใช้อเมรอนนี่แหละ บู๊แบกทีมเอง มาครับ เขาเล่นสั้นให้เมสซี่ครับ เมสซี่ให้มุลเลอร์ เอา เอา อาโน ผมดักได้ เอา แต่ก็โดนครับ เมสซี่ เมสซี่ มาครับ เอา ดักได้ครับ บุสเกต เอา บุสเกตให้ดิ บุสเกตมาที่นูโน่เมนเดส อาราบ้าครับ มาที่ลูดิเกอร์ เอ้า ผมจะให้ลูกรักผมแล้วนะ อาเมรอนครับ มาครับ ดูครับว่าจะทันหรือเปล่า โอ้โห เร็วนะ เร็วจัดนะทุกคน มาดูครับ ดูครับ อามิรอน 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 ลูกนี้ จัดไปดิ โอ้ เรียบร้อยแล้วทุกคน ตามอามิรอนไม่ทันสักคนนะ เลี้ยงตัดกลางมา โอ้โห เอาไม่อยู่ครับ ผมบอกแล้วลูกรักผมแม่งโหด โหดจริงๆ อามิรอนน่ะทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะ ถ้าใครมีลองเอามาเล่นดูนะทุกคน เลี้ยงออกข้างเลี้ยงตัดในได้หมดครับ ผมบอกเลย โหดอะ โอ้โห เขาถึงกับแก้เกมเลยนะทุกคน เขาจะเอาใครมาจับอามิรอนผมหรือเปล่า เขาจะเอาใครมาจับอามิรอนผมหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะ ยังมี ซอนฮึงมินนะ ซอนฮึงมินก็เร็วเหมือนกันนะทุกคน เอ็มบัปเป้ก็เร็วนะ ผมใช้ได้หมดอะ สามตัวหน้าผมอะ เอาเริ่มมาแล้วครับ โอ้ย ลูดิเกอร์แข็งจัดทุกคน ประตูผมใช้อลิซอนครับ มาที่อาราบาดูโนเมนเดส ให้มาเนี่ย ลองใช้ซอนครับ ซอน ซอนยังไง โอ้โห อาโนเขาดักอยู่เลยทุกคน มาลาบิโอ ได้อยู่ มา นูโนเมนเดส บุสเกต จะเปลี่ยนให้อามิรอน โอ้โห อามิรอน ยังไม่ได้บอลลูกเนี้ย มาที่เอ็มบัปเป้ โห เอ็มบัปเป้เขาเร็วนะ เร็วนะทุกคน ต้องดักนะ ต้องดักให้อยู่ อ้าว เลี้ยงออกเองครับ มาครับ โอ้ จะเล่นเร็วก็ไม่ได้เมื่อกี้ ลูดิเกอร์ มาครับ โอ้โห ผมจะออก ตอนนี้ผมจะออกทางอามิรอนอย่างเดียว เอ้า โดนดักอีกแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย โยนอะ นูโน่เมนเดส เออ เอา โดนนูโน่ออกไหม ไม่ออกดิ เออ มาซอน ลาบิโอ ผมต้องเล่นเล่นเซตชิวๆกันไปก่อนนะครับ มาครับ ได้แล้ว อาเมรอนลูกรัก กระชาก โอ้ย ไปกดม่วงก่อนนะครับ ส่งไม่ทันนะทุกคน เวลาจะส่งม่วงอ่ะทุกคน มัน มันช้าไปหนึ่งจังหวะนะ เราต้อง เราต้องกะจังหวะให้ถูกนะ เวลาจะส่งม่วงอ่ะ ส่งให้มันแรงอ่ะ มัน มันส่งแบบต้องกะจังหวะให้ถูก ถ้าแบบเมื่อกี้มัน มันช้าไปหนึ่งจังหวะ เขาก็จะถึงตัวเราก่อน อะไรประมาณนี้ เราต้องห่างจากผู้เล่นเขาประมาณแบบ กะจังหวะให้ถูกสักจังหวะหนึ่ง นี่ครับ มาดูลูกสูตรนะ ผมจะเล่นลูกสูตรนะ ใช้อาโนปั่นเอา อ้อมปั่น ให้ดิ อาโนลูกรัก อาโนปั่น ลูกนี้เรียบ โอ้โห ทุกคน อาโนผม โอ้โห โคตรสุด อาโนปั่น ปั่นดีอ่ะทุกคน ทั้งยิงฟรีคิก ทั้งอะไรผมให้อาโนนะ เตะมุมฟรีคิก ผมให้อาโนเลยคนแรก อาโนปั่นดีจริง ผมบอกเลยทั้งเร็วทั้งปั่นแบ็คขวา แต่ผมใช้อาโนตัวธรรมดา เออเขาจะบุกครับ แต่อาโนก็ดักได้ อาโนมาครับ มาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้อาโน อาโน โอ้เนี่ย ชอบช้าหนึ่งจังหวะตลอดเลยครับผม ไม่รู้เป็นอะไรนะ เอาเนี่ยครับ โอ้ เสียบอลง่ายอีกแล้วครับผม แต่ก็นำเขา สองศูนย์ แล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ครับ ได้เปรียบเรื่องสกอร์ครับ ตอนนี้เรา เราต้องต่อบอลหรือว่าเซตบอลให้เขาเนี่ย ไล่บ้างแล้วครับ เขาก็พยายามสู้เรานะ แต่ว่าเขายังขึ้นมาข้างบนไม่ได้ครับ อ่าหมดครึ่งแรกครับ เป็นของผมครับนำอยู่ สองศูนย์ ครับ โอ้โห ไม่ต้องจัดตัวไม่ต้องอะไรแล้วครับ รอเปลี่ยนตอนสักกลางๆเกมครึ่งหลังเลยครับ มาเริ่มเลย เอ็มบัปเป้ให้ที่บูสเกตครับ อาโนให้ โอ้โห อาโน ให้บอลเขาเหมือนเขาจะดักทางอาเมรอนผมแล้วนะ เหมือนเขารู้กลิ่นผมอะ ดักอาเมรอนแล้วอะทุกคน มาครับ อาเมรอน จะล็อกลูกนี้จะไปเอง โอ้โห โอ้โห โดนครับ ไปไม่รอดนะ อาเมรอนต้อง ต้องมีพื้นที่ว่างแล้วถึงจะไปได้ แต่ถ้าจะเบียดจะชนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ว่าตัวเล็กครับ อาเมรอน โดนชนทีก็กระเด็นนะครับ เขาได้เตะมุมครับ เขาจะมีสูตรแบบผมหรือเปล่า ต้องมาดู โอ้โห เขาเปิดเลยครับ ไม่มีสูตร ลูกนี้ นี่ครับ โอ้โห เขาจะยิงแบบม่วงนะทุกคน ยิงแบบม่วงมันเหมือนมันช้าไปจังหวะหนึ่งครับ เราเลยเข้าถึงบอลไวครับ มันต้องมีพื้นที่ว่างจริงๆครับ ถึงจะยิงม่วงแบบยิงไกลแล้วมันแรง เปิดมา อาราบ้า ดักได้ครับ เอา เขาจะยิงม่วงอีกไหม เออ เอ้า ไม่ได้ โอ้โห ไปครับ บุสเกตให้ ซอน ซอน เอา ซอนไปเองดิ ซอนเองดิ จังหวะเนี้ยไปเองดิ เอา เอ็มบัปเป้มา โอ้โห เจอดัก โอ้โห น่าจะเอาไปเองว่ะเมื่อกี้ ทุกคน ผมแม่งพลาดอะ เมื่อกี้พลาด ถ้าไปจี้เองแล้วยิงนี่น่าจะ น่าจะเป็นประตูนะผมว่า โอ้โห เปิดมาลูกนี้ โอ้ย ดักได้ครับ ลาบิโอ มา ลาบิโออีก โอ้โห ชิงครับ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ จัดไปดิยิงม่วง โอ้โห หลุดกรอบได้ไงวะ โอ้โห ทุกคน ลูกเมื่อกี้น่าเข้านะ โอ้โห เขาไม่ให้ดูภาพช้า เหมือน เหมือนเขาจะเริ่มหัวร้อนนิดๆแล้วนะทุกคน เขา เขาทำอะไรผมยังไม่ได้ เหมือนเขาจะเริ่มหัวร้อนนะ มาครับ โอ้ย เอ็มบัปเป้เขาก็ ก็ไวนะ แต่เราต้องดัก โอ้โห โอ้โห หม่งลูกนี้ จะหม่งออกไปทางฝั่งตรงกลางสนามนะ แต่หม่งออกหลังเฉย เขาไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะ เราหม่งดักเอาเลย วิ่งดักหม่งเอาเลย ซอน โอ้ย ติดครับ มาครับ เดอะบอย ให้ ลาบิโอ ลาบิโอ ให้ เอ็มบัปเป้ โอ้โห เอ็มบัปเป้ก็เจอดักครับ ไม่มีพื้นที่ว่างเลยครับ จังหวะนี้ อามิรอนให้มา อาโน อาโน อาโนจี้เอง อาโน ให้อามิรอน เอ้า อามิรอน ยังได้อยู่ โอ้โห เจอดัก อามิรอนนี่ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าวิ่งไปแล้วก็ได้เลยนะ แทงเมื่อกี้ แต่เหมือนจะแบบจะถอยหลังกลับมา ก็เลยแทงไปเสียจังหวะครับ นูโน่เมนเดส ให้มาที่ซอน ซอน ซอนกระชากเอง ซอน ซอน โอ้โห เอาไม่อยู่ ซอน โอ้โห เอ้ย เอ้ย เอา เอา โอ้โห ซอน balance ไม่ค่อยดีนะทุกคน แบบโดนชนทีนึงมันก็แบบ คงเคงอะ balance มันไม่ยังไม่ได้อะ มันไม่แข็งอะนูโน่เมนเดสให้ที่ซอนมา ซอนให้ลาบิโอลาบิโอแทงอีกทีนึงซอน ซอนมาซอนมาเปิด มาเอ็มบัปเป้โอ้โห เจอดักครับ มาที่ลาบิโอยิงเอง โอ้ ลาบิโอปั่นยังไม่ค่อยดีถ้าเป็นเดอะบอยเมื่อกี้ผมว่าเข้านะเดอะบอยปั่นโคตรดีอะ เปิดมาลูกนี้ อืมอืมโอ้ครึ่งหลังเกมตึงจัดเลยทุกคนยังยังทำอะไรกันไม่ได้เลยครึ่งหลังอะสกอร์ยังเหมือนเดิมเลย มาครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เจออาโนโอ้โหหลบอาโนผมเฉย หลบอาโนผมเฉยเอ้ยเปิดมาโอ้โหอลิซอนอลิซอนต้องออกมาช่วยเพื่อนแล้วจังหวะเนี้ยอลิซอนปัดทิ้งเลยครับโอ้โห มาดูครับเขาไม่มีสูตรอยู่แล้วครับเราวิ่งดักหม่งเอาเลยลูกนี้ นี่ครับโอ้โหอามิรอนนี่ลงมาช่วยเกมรับเฉยนะไม่ได้บอล โอ้โหมาเฮ้ย บุสเกตบุสเกตให้เอ็มบัปเป้เอายาวผมบอกเลยยาวถ้าได้หลุดแล้วยาวเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยังไง เอ็มบัปเป้ยิงโอ้โห ชิวๆครับ โอ้โหเมื่อกี้เหมือนแบบ ดูดบุหรี่ก่อนยิงอะเอ็มบัปเป้อะ ถือบุหรี่สักมวนเอา เอ้ยอย่าบอกนะว่าออกอะ โอ้โห เขาเขาหัวร้อนนะเขาอ๋อไม่ได้เอาออกหรือกดกดออกหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้กดออกนะอ๋อ เหมือนเขาจะกดออกนะทุกคน ก็เนี่ยแหละครับเป็นการลองทีมของผมนะครับผมว่าอาร์เมรอนนี่แหละเข้ามือผมสุดละผมยกให้เป็นลูกรักผมเลยอาร์เมรอน จริงๆนะ ลูกรักผมเลยเอาไม่ได้ออกนะครับเหมือนเหมือนจะแบบอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยอ่าจบเกมครับ เป็นว่าไทยแลนด์ของผมครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ Man of the Match นี่ผม ผมว่าน่าจะอาร์เมรอนนะ หรือเปล่า ก็ สามศูนย์ ครับลองทีมผมของผมจะมาลองทีมกันแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน